อาจารย์หนึ่งพานุวัฒน์เฉดอรัตานนนหวนรับภาพ,พยนตร์หนานาท้องระกบมิวกี้สายเจริญปุระพร้อมเผยเคล็ดลับสวยรวยมูอย่างไรให้ปังเป็นอีหนึ่งนักแสดงมาคุณภาพค่ะสำหรับอาจารย์หนึ่งพานุวัฒน์เฉดอรัตานนที่ล่าสุดนั้นมารับภาพ,พยนตร์เรื่องหนัานาทองที่เพิ่งเปิดตัวรอบเ่อมวนชนไปเมื่อวานนี้พร้อมถ่ายทอดเรื่องราวบทบาทอาการไสยเวทผู้หลงหน้หน้าท้อง ประกบนักแสดงมากความสามารถอย่างสายเจริญปุระมิวกี้ปริยาและควงทีมนักแสดงให้สัมภาษณ์ซ่มมอนชูลอัปเดตผลงานพร้อมทัวร์มูรรวยปังกับอาจารย์หนึ่งงานนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังเพิ่มเติมกันค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเส้นเรื่องเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโสเพณีนะครับซึ่งเป็นโสเพณีที่ต้องการ จะได้งานเยอะๆแล้วก็เอ๊ะจะทายังไงดีทําไมคนที่มันได้งานเยอะจังเลยแล้วทำไมถึงไม่ได้งานเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าไปสืบสอบอ่าพอสืบสอบแล้วพรอลงน้าหน้าทองเหรอที่ไหนอะไรยังไงอาจต้องไปติดตามแต่อาจารย์เนี่ยรับบทในหา้าที่เนี่ยเป็นอาจารย์นะครับที่ทำหน,หน้าทองให้กับนางเอกน,นะครับแล้วก็เป็นเส้นเรื่องของทุกคนเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยแล้วก็นําไปใช้ ด้วยความที่ใช้แล้วมันเกิดผลลัพธ์จริงๆก็เกิดความโลภเกิดความหลงมันก็ได้ทำให้การว่าผู้ที่ได้รับไปเนี่ยมันเสียอเสียยังไงก็ต้องไปดูเเส้นเรื่องในเรื่องนี้นะทุกคนเนี่ยตั้งใจมากแล้วก็เป็นฟิลอารมณ์แล้วเป็นอีโรติกมากๆเลยครับในเรื่องนี้แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเก่งจริงยอมรับมันมีฉากฉากหนึ่งที่บอกว่าต้องไปดูเลยนะฉากที่แบบลมตุ๊บลงไปนอนแต่ไม่บอกว่าฉากอะไรนะแต่แบบอึ่ง แล้วกินใจมากๆทุกคนแบบว่าน้องดาวน้องป่้ยทุกคนบอกเอเล่นได้ยังไงอะฉากนี้เล่นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องไปติดตามในหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าอินจริงๆเลยนะฮะต้องบอกว่าแยากโหมดแยกโหมดกันนะครับแยกโหมดกันนะครับส่วนโหมดซิงแซนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทําอยู่แล้วนะครับก็เป็นความรู้ที่เราศึกษาเราเรียนมานะครับก็มาเชื่อมโยงนิดหน่อยต้องบอกว่านิดหน่อยนะฮะส่วนตัวเองเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบเป็นนักแสดงอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นเราก็ผ่านวงการตรงนี้มาอยู่เรื่อยๆนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราได ต้องบอกว่าเซตเสี้ยวนิดนึงนะฮะเป็นกิจไอเล็กๆกับการที่เราได้มาเป็นอาจารย์ในพอดเรื่องหนังเรื่องนี้อ่ามันก็ในเรื่องของการวางตัวหรือว่าการที่เราจะทําให้มันเข้มแขังในหนังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอินเนอร์ค่อนข้าง,งเยอะมากก็ตื่เตนเต้นค่ะด <c oughs> ีใจอะค่ะที่ได้มีส่วนในหนังเรื่องนี้อะค่ะยากไหมคะ<อ>ยก็ แต่ก็มีความตื่นเต้นเยอะแล้วเราใจแอบบอกนิดนึงมีฉากฉากหนึ่งนะอ่าเป็นเป็นเป็นฉากแต่งงานแลเป็นพิวแต่งงานต้องไปดูกันพ่อพ่อพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่หนูได้เล่นกับพี่มิวกี้แล้วก็พี่ชายค่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยเจอทั้งพี่มิวกี้แล้วก็พี่ชายเลยแต่ว่าพอได้มาเจอจริงๆเนี่ยพี่มิวกี้กับพี่ชายน่ารักใจดีมากๆเลยค่ะแล้วพี่มิวกี้ส่งแบบบทถึงอารมณ์มากๆเลยค่ะยังไงบทคนเป็นบทเกี่ยวกับอะไรคะเป็น พี่ตัวค่ะแล้วพี่ตัวเนี่ยก็ตายก็ต้องมาอยู่กับพี่วิลกี้ซึ่งเป็นน้าในเรื่องนะคะในเรื่องก็ออนแอรเนี่ยไม่ชอบคุณน้าคนนี้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นแบบโซเพนีอะไรแบบเนี้ยเขาใช่ค่ะที่เล่นไปเมื่อเรื่องที่แล้วเนาะอะไรในแบ็กโซเชียลใช่ป่ะเกมล่าตานะครับตามมาด้วยตามมาด้วยอันนี้คุณเปิ้ลนะครับเป็นผู้บริหารท่านหนึ่ง นะครับแล้วก็มีบทบาทในหนังเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวเลยโอ้โหบอกว่ามาพูดถึงบทบาทของภาพยนตร์ที่เรามีส่วนร่วมในเรื่องนี้หน่อยได้ไหมครับเฝ้าเฝ้าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยทุกอย่างเท่ากันตั้งหลังครับตั้งหลังอันนี้ก็ตามจานมาเหมือนกันนะ ที่คุณฟ้องนะครับ<า>คุณฟองเล่นเรื่องที่แล้ว<อ>แล้วก็เราจะมีผลงานเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันอาจารย์ครับใช่ครับรก,ก็ว่าจะมีภาพ,พย,ยนตร์อีกนะครับแต่ที่สําคัญอยากให้ติดตามรายการด้วยนะครับก็จะมีรายการชิตาพาพิสูจน์นะครับทางช่องดังเร็วๆนี้นะครับเป็นรายการที่จะออนแอร์น่าจะต้นเดือนหน้านะครับแล้วก็จะมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะเพลงเกิดใหม่อีกหนึ่งเพลงอยากจะขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับอาจารย์ครับยังไงก็ ฝากทุกทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานแล้วก็งานต่างๆนะครับในวงการบันเทิงนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเรื่องหน้าของเรื่องนี้อย่างที่ท่านไปดูกันนะครับทุกคนตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทําแล้วก็แสดงถึงอินเดอร์ต่างๆทุกคนจะต้องอินแน่นอนเรื่องนี้นะฮะไปดูฉากอีโรติกที่บอกว่าสวยมากนะฮะมันพูดไม่ได้หมดเนาะอยากพูดหมดนะจริงๆก็อยากมีเหมือนกันนะฮะมีผู้กํากับท่านไหนจะจ้างไปเล่นก็ยินยอมแซวเล่นนะแซวเล่นนะขอบคุณครับฝากด้วยนะครับทุกทุกคน